สวัสดีครับ พี่น้องในพระคริสต์ทุกท่าน บทเรียนวันนี้ทั้งหนุนใจและให้ข้อคิดที่ดีมากเลยครับ เป็นบทเรียนที่ได้จากเรื่องราวของกษัตริย์แห่งยูดาห์สององค์ คือ อาบียาและอาสา ในพระธรรมสองพงศาวดารบทที่ สิบสามถึงสิบหก ครับ ขอเชิญร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบคุณพระองค์ที่ทรงพิทักษ์รักษาข้าพระองค์ทั้งหลายตลอดเวลา ขอทรงสอนข้าพระองค์ทั้งหลายให้เข้าใจอย่างลึกซึ้งตลอดบทเรียน เพื่อจะได้นำไปประยุกต์ใช้ตลอดชีวิต กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องคงคุ้นเคยกับคำคมที่ว่าเป้าหมายมีไว้พุ่งชนใช่ไหมครับ แล้วเป้าหมายที่พี่น้องต้องการพุ่งชนคืออะไรครับ ก่อนหน้านี้ผมวาดหวังไว้ว่า ผมจะเป็นแพทย์ที่ดี มีความเชี่ยวชาญในสาขาวิชา และนำความก้าวหน้ามาสู่ประเทศชาติครับ ผมจึงมุ่งมั่นในการทำตามเป้าหมายดังกล่าวมาโดยตลอด อย่างไรก็ตาม หลังจากผมเติบโตขึ้นในความเชื่อ เป้าหมายหลักของผมก็คือ ผมจะจงรักภักดีต่อพระเจ้าหมดทั้งใจ และจะประกาศข่าวดีทุกครั้งที่มีโอกาสครับ ท่าทีในใจสำคัญเพียงไร ความจงรักภักดีที่แท้จริงคืออะไร ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของผู้เชื่ออย่างไร บทเรียนที่ได้จากพระชนชีพของกษัตริย์อาบียาและอาสาจะช่วยตอบคำถามเหล่านี้ครับ เราไปค้นหาคำตอบด้วยกันเลยครับ บทเรียนวันนี้แบ่งออกเป็นสองส่วน ได้แก่ ส่วนที่หนึ่ง ความจงรักภักดีเพียงครึ่งใจ และส่วนที่สอง ความจงรักภักดีหมดทั้งใจ ข้อความสำคัญคือ พระเจ้าทรงสมควรที่จะได้รับความจงรักภักดีหมดทั้งใจ ส่วนที่หนึ่ง ความจงรักภักดีเพียงครึ่งใจ ซึ่งเราจะเรียนรู้จากพระชนชีพของอาบียา อาบียาขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งยูดาห์ ตรงกับปีที่สิบแปดของรัชกาลเยโรโบอัม พระองค์ทรงครองราชย์อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มสามปี ราชมารดาคือมาอาคา ธิดาของอุริเอลแห่งกิเบอา พระธรรมตอนนี้กล่าวถึงราชมารดาเพราะพระนางมีความสำคัญกับเรื่องราวในภายหลัง พระธรรมหนึ่งพงกษัตริย์ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาบียาว่า พระองค์ทรงทำบาปทุกอย่างเช่นเดียวกับราชบิดา และไม่ได้มีพระทัยภักดีแน่วแน่ต่อพระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์เหมือนดาวิดบรรพบุรุษ พระทัยของอาบียาไม่ได้มีศูนย์กลางอยู่ที่พระเจ้า และไม่ได้อุทิศแด่พระเจ้าอย่างเต็มที่ ซึ่งต่างจากดาวิดอย่างสิ้นเชิง เพราะดาวิดได้ทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ปฏิบัติตามพระบัญชาของพระองค์ทุกประการตลอดชีวิต ยกเว้นเรื่องที่เกี่ยวกับอูริยาชาวฮิตไท แม้ว่าดาวิดจะได้ทรงทำบาปใหญ่หลวงในเรื่องนางบัตเชบาและอูริยาก็ตาม แต่พระธรรมสดุดีบทที่ห้าสิบเอ็ดก็ได้ยืนยันถึงความเศร้าโศกในพระทัย ซึ่งพระองค์ไม่ทรงยอมให้ความเศร้าโศกนี้มาขัดขวางไม่ให้พระองค์ทรงเข้าหาองค์พระผู้เป็นเจ้า บทสรุปของพระชนชีพของดาวิดในสายพระเนตรของพระเจ้า คือ ดาวิดได้ทรงทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้า เมื่อเราผิดพลาดหรือทำบาป อย่าให้เรื่องนี้มาขัดขวางไม่ให้เราเข้าหาพระเจ้า เพราะความผิดพลาดหรือบาปไม่ใช่ตัวบ่งชี้ว่าเราเป็นใครในสายพระเนตรของพระเจ้า พระองค์ทรงสนพระทัยจิตใจของเรามากกว่า และทรงรอให้เรากลับมาหาพระองค์ทุกเวลา ถึงแม้ว่าอาบียาจะไม่ทรงสัตย์ซื่อต่อพระเจ้า แต่เพื่อเห็นแก่ดาวิด พระยาเวห์พระเจ้าของเขา ทรงโปรดประทานดวงประทีปดวงหนึ่งในเยรูซาเล็ม โดยให้โอรสองค์หนึ่งขึ้นมาครองราชย์ต่อ และทำให้เยรูซาเล็มเข้มแข็ง พระเจ้าทรงสำแดงพระเมตตาต่ออาบียา โดยจะประทานดวงประทีปแก่พระองค์ คืออาสา ผู้ที่จะนำแสงสว่างมาสู่ยูดาห์ซึ่งกำลังตกอยู่ในความมืด เหตุผลประการแรกที่เราควรจงรักภักดีต่อพระเจ้าหมดทั้งใจ คือ พระเจ้าทรงพระเมตตา มีสงครามระหว่างอาบียากับเยโรโบอัม อาบียานำนักรบเจนศึก สี่แสน คนเข้าสู้รบ และเยโรโบอัมได้ตั้งแนวรบต่อสู้พระองค์ด้วยทหารกล้า แปดแสน คน เยโรโบอัมทรงมีกำลังทหารมากกว่าอาบียาถึงสองเท่า แทนที่อาบียาจะทรงหวาดหวั่น พระองค์กลับทรงมั่นพระทัยในพระเจ้า โดยพระองค์ตรัสกับเยโรโบอัมว่า เยโรโบอัมกับอิสราเอลทั้งปวงจงฟังเรา พวกท่านก็รู้ไม่ใช่หรือว่า พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลทรงทำพันธสัญญาว่าวงวานของดาวิดจะเป็นกษัตริย์อิสราเอลตลอดไป อาบียาทรงมีความมั่นคงปลอดภัยในพันธสัญญาที่พระเจ้าทรงทำกับดาวิด ซึ่งเรารู้จักกันว่าเป็นพันธสัญญาแห่งเกลือ เกลือแสดงถึงความทนทานและให้ภาพของความถาวร พันธสัญญานิรันดร์นี้ได้สำเร็จแล้วเพราะบัดนี้พระเยซูซึ่งทรงเป็นเชื้อสายของดาวิดทรงครองบัลลังก์นิรันดร์ อาบียายังทรงกล่าวโทษเยโรโบอัมด้วยว่า ท่านขับไล่ปุโรหิตขององค์พระผู้เป็นเจ้าคือ วงวานอาโรนกับคนเลวีออกไปไม่ใช่หรือ และตั้งปุโรหิตขึ้นเองเหมือนที่ชาติอื่นๆทำกัน แต่ส่วนพวกเรา พระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าของพวกเรา และพวกเราไม่ได้ละทิ้งพระองค์ เราเพียรปฏิบัติตามพระบัญชาของพระยาเวห์พระเจ้าของเรา ส่วนท่านละทิ้งพระองค์ ในช่วงจุดสูงสุดของรัชสมัยของอาบียา เราได้เห็นความเชื่อของพระองค์ ความเชื่อคือ ความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้และมั่นใจ ในสิ่งที่เรามองไม่เห็น ความเชื่อเป็นการเชื่อวางใจในพระเจ้าและปฏิบัติตามความเชื่อนั้น จากเรื่องราวของอาบียาเราได้เห็นความเชื่อของพระองค์และชาวยูดาห์เพราะเราได้เห็นองค์ประกอบของความเชื่อสามประการคือ หนึ่ง เนื้อหา พวกเขาเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า สอง ความเชื่อมั่น พวกเขาตอบสนองต่อพระสัญญาด้วยการกล่าวอ้างว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าและเป็นผู้นำของพวกเขา และสาม ความยึดมั่น พวกเขานมัสการตามที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้และวางใจว่าพระเจ้าจะทรงช่วยพวกเขาในสงคราม ในทำนองเดียวกัน ความเชื่อที่นำไปสู่ความรอดของผู้เชื่อในพันธสัญญาใหม่ ก็ประกอบไปด้วยองค์ประกอบสามประการ คือ หนึ่ง เนื้อหา เราเชื่อข่าวประเสริฐว่าพระเยซูประทานการอภัยบาปและชีวิตใหม่ผ่านการสิ้นพระชนม์และการคืนพระชนม์ของพระองค์ สอง ความเชื่อมั่น เราตอบสนองต่อความจริงด้วยการเข้าใจว่า พระองค์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อช่วยเราให้รอดพ้นจากบาป และ สาม ความยึดมั่น เรายึดมั่นในความจริงด้วยการหันหลังให้กับบาปและหันไปหาพระเยซูผู้ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระผู้ช่วยของเรา เราอุทิศชีวิตให้กับข่าวประเสริฐแห่งพระเยซู ฝ่ายเยโรโบอัมได้ส่งกองทหารไปโอบหลังยูดาห์เพื่อซุ่มโจมตี ยูดาห์หันมาและเห็นว่าศัตรูขนาบทั้งหน้าและหลัง ก็ร้องทูลองค์พระผู้เป็นเจ้า ปุโรหิตจึงเป่าแตรขึ้น คนยูดาห์ก็เริ่มโห่ร้อง และเมื่อเขาโห่ร้องออกศึก พระเจ้าทรงให้เยโรโบอัมกับทหารอิสราเอลพ่ายหนีต่อหน้าอาบียากับยูดาห์ เยโรโบอัมไม่อาจกู้อำนาจคืนมาได้อีกเลยตลอดรัชกาลอาบียา พระเจ้าทรงสำแดงความสัตย์ซื่อด้วยการต่อสู้เพื่อทรงปกป้องประชากรของพระองค์ และเวลานี้พระองค์ทรงกำลังต่อสู้เพื่อทรงปกป้องเราเช่นกัน ในสงครามทั้งฝ่ายร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ พระองค์ทรงต่อสู้เพื่อเราในยามที่เราขัดสน พระองค์ทรงสัตย์ซื่อต่อพระวจนะของพระองค์เสมอ พระองค์ทรงรักษาพระสัญญาทุกประการ เหตุผลประการที่สองที่เราควรจงรักภักดีต่อพระเจ้าหมดทั้งใจ คือ พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อ หลักการที่หนึ่ง พระเจ้าทรงสมควรที่จะได้รับการอุทิศหมดทั้งชีวิตจิตใจ แม้อาบียาจะทรงจงรักภักดีต่อพระเจ้าเพียงครึ่งพระทัย แต่พระองค์ยังทรงได้รับพระเมตตาจากพระเจ้า และยังทรงได้พบความสัตย์ซื่อของพระเจ้า คุณได้รับพระเมตตาจากพระเจ้าเมื่อไหร่ ในสถานการณ์ใดที่คุณต้องการได้ยินพระเจ้าตรัสว่า ถึงอย่างไร พระองค์ก็ยังทรงรักคุณ พระเจ้าได้ทรงสำแดงความสัตย์ซื่อต่อคุณอย่างไร ณ สถานที่ใดที่คุณต้องการให้พระเจ้าทรงต่อสู้เพื่อคุณ และทรงยืนยันพระสัญญาของพระองค์กับคุณ ขอให้เราจงรักภักดีต่อพระเจ้าหมดทั้งใจ เพราะพระองค์ทรงพระเมตตาและสัตย์ซื่อ ส่วนที่สองคือความจงรักภักดีหมดทั้งใจ ซึ่งเราจะเรียนรู้จากพระชนชีพของอาสา อาบียาทรงล่วงลับไปอยู่กับบรรพบุรุษและถูกฝังไว้ในเมืองดาวิด แล้วอาสาโอรสของพระองค์ขึ้นครองราชย์แทน อาสาทรงทำสิ่งที่ดีงามและถูกต้องในสายพระเนตรของพระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์ ทรงรื้อแท่นบูชาของชนต่างด้าวและสถานบูชาบนที่สูงทั้งหลาย พระองค์ได้ทรงสร้างเมืองป้อมปราการต่างๆของยูดาห์เพราะแผ่นดินสงบสุข ไม่มีข้าศึกมาสู้รบในช่วงนั้น เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าประทานการพักสงบแก่พระองค์ อาสาทรงเริ่มต้นรัชสมัยอย่างงดงาม และเราก็ได้เหตุผลประการที่สามที่เราควรจงรักภักดีต่อพระเจ้าหมดทั้งใจ คือ พระเจ้าประทานการพักสงบแก่ประชากรของพระองค์ เมื่อเรารู้สึกเหนื่อยล้า จงเข้ามาหาพระเจ้า แล้วเราจะได้พักสงบ อย่างไรก็ตาม สงครามก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เสราชาวคุชยกทัพใหญ่มหึมา และมีรถม้าศึก สามร้อย คัน รุกมาถึงเมืองมาเรชา อาสาออกมาประจันหน้าตั้งแนวรบที่หุบเขาเซฟาทาใกล้มาเรชา แต่กองทัพของอาสามีกำลังน้อยกว่าเสราอย่างเทียบกันไม่ติด อาสาทรงตอบสนองเช่นเดียวกับอาบียาด้วยการร้องเรียกพระเจ้า อาสาทูลพระเจ้าว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่มีใครอื่นเสมอเหมือนพระองค์ที่จะช่วยผู้ไร้กำลังต่อกรกับผู้มีอำนาจ ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงช่วยเพราะข้าพระองค์ทั้งหลายพึ่งในพระองค์ และข้าพระองค์ทั้งหลายมาต่อสู้กับกองทัพมหึมานี้ในพระนามของพระองค์ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเหล่าข้าพระองค์ ขออย่าให้มนุษย์ชนะพระองค์เลย อาสาได้ทรงสำแดงความเชื่อที่แท้จริง ซึ่งมีองค์ประกอบครบทั้งสามประการ คือเนื้อหา ความเชื่อมั่น และความยึดมั่น ในที่สุด องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ทรงปราบชาวคุชต่อหน้าอาสากับยูดาห์ หลังจากอาสาทรงได้รับชัยชนะ พระวิญญาณของพระเจ้าเสด็จลงมาเหนืออาซาริยาบุตรโอเดต เขาจึงออกมาต้อนรับอาสาและทูลว่า ฟังข้าพเจ้าเถิดอาสาและชนยูดาห์กับเบนยามินทั้งปวง องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเมื่อท่านอยู่กับพระองค์ หากท่านแสวงหาพระองค์ก็จะพบพระองค์ แต่หากท่านละทิ้งพระองค์ พระองค์ก็จะทรงละทิ้งท่าน จากคำกล่าวของอาซาริยา เราได้เหตุผลอีกสองประการที่เราควรจงรักภักดีต่อพระเจ้าหมดทั้งใจ เหตุผลประการที่สี่คือ พระเจ้าสถิตกับประชากรของพระองค์ สำหรับชาวอิสราเอลแล้ว สัญลักษณ์ของการสถิตด้วยของพระเจ้าคือหีบพันธสัญญาและพระวิหาร แต่สำหรับเราที่เป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ เรามีประสบการณ์ในการสถิตด้วยของพระเจ้าผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงดำรงอยู่ในชีวิตของเรา เมื่อเรามีพระเยซูเราก็ไม่ได้อยู่เดียวดายอีกต่อไป และเหตุผลประการที่ห้าคือ ผู้ที่แสวงหาพระเจ้าก็จะพบพระองค์ ทุกครั้งที่ชาวอิสราเอลหันมาหาพระเจ้า พวกเขาก็จะพบพระองค์ เช่นเดียวกัน พระเยซูไม่ทรงปฏิเสธผู้ที่มาหาพระองค์ เมื่ออาสาทรงสดับฟังถ้อยคำของผู้เผยพระวจนะอาซาริยา ก็ทรงมีพระทัยเข้มแข็ง พระองค์ทรงกวาดล้างรูปเคารพอันน่าชิงชังออกจากทั่วดินแดน และซ่อมแซมแท่นบูชาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ชนยูดาห์แสวงหาพระเจ้าอย่างกระตือรือร้นและได้พบพระองค์ ฉะนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดให้พวกเขาพักสงบทุกด้าน นอกจากนี้ อาสายังทรงถอดพระนางมาอาคาเสด็จย่าของพระองค์ออกจากตำแหน่งพระพันปีหลวง เพราะพระนางได้สร้างเสาเจ้าแม่อาเชราอันน่ารังเกียจ นี่คือความกล้าหาญที่น่าประทับใจอย่างยิ่ง เราได้เห็นบทสรุปของพระชนชีพของอาสาว่า แม้พระองค์ไม่ได้ทรงรื้อสถานบูชาบนที่สูงทั้งหลายออกจากอิสราเอล แต่พระทัยของอาสาก็ภักดีแน่วแน่ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดพระชนชีพ สิ่งสำคัญที่สุดในสายพระเนตรของพระเจ้าคือภายใน ซึ่งหมายถึงพระทัยของอาสาที่จงรักภักดีต่อพระเจ้า เพราะพระเจ้าไม่ได้ทอดพระเนตรเพียงแค่ภายนอกเท่านั้น แม้พระทัยของอาสาจะภักดีแน่วแน่ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่การกระทำของพระองค์ก็ยังผิดพลาด ในปีที่ สามสิบหก แห่งรัชกาลอาสา กษัตริย์บาอาชาแห่งอิสราเอลมาสู้รบกับยูดาห์ และบาอาชาทรงสร้างป้อมปราการที่เมืองรามาเพื่อปิดทางเข้าออกสู่เขตแดนของกษัตริย์อาสาแห่งยูดาห์ แทนที่จะทรงหันไปพึ่งพระเจ้าเหมือนเมื่อก่อน อาสากลับทรงหันไปพึ่งเบนฮาดัดแห่งอารัม โดยทรงนำเงินและทองคำจากคลังพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า และจากท้องพระคลังของพระราชวังของพระองค์เอง ส่งไปถวายเบนฮาดัด ดูเหมือนว่าแผนการของอาสาจะสำเร็จ เบนฮาดัดทรงเห็นชอบกับกษัตริย์อาสา และส่งแม่ทัพและกองกำลังไปโจมตีเมืองต่างๆของอิสราเอล เมื่อบาอาชาทราบเรื่องนี้ก็หยุดสร้างเมืองรามาและถอยทัพไป อย่างไรก็ตาม ผู้เผยพระวจนะที่ชื่อว่าฮานานีได้มาเข้าเฝ้าและทูลคำตำหนิของพระเจ้าในเรื่องที่อาสาทรงไปพึ่งเบนฮาดัดแทนที่จะพึ่งพระเจ้า ในที่นี้เราได้เหตุผลประการที่หกที่เราควรจงรักภักดีต่อพระเจ้าหมดทั้งใจ คือเราสามารถพึ่งพระเจ้าเพื่อรับกำลังในยามขัดสน อาสาทรงพระพิโรธอย่างยิ่ง ถึงกับให้นำตัวฮานานีไปขังคุก และอาสายังทรงกดขี่ข่มเหงราษฎรบางคนอย่างทารุณด้วย ในปีที่ สามสิบเก้า แห่งรัชกาลอาสา พระองค์ทรงประชวรหนักด้วยโรคที่พระบาท ถึงแม้โรคนั้นจะร้ายแรง แต่พระองค์ไม่ได้แสวงหาความช่วยเหลือจากองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์พึ่งแต่แพทย์เท่านั้น อาสายังทรงต้องการพระเมตตาและความสัตย์ซื่อของพระเจ้าเช่นเดียวกับอาบียา พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยพระคุณ แม้ในเวลาที่ผู้เชื่อล้มลง พระองค์ยังทรงสำแดงพระเมตตาแก่ผู้เชื่อเสมอ หลักการที่สอง พระเจ้าทรงให้คุณค่ากับความจงรักภักดีหมดทั้งใจ มากกว่าความประพฤติของเรา ท่าทีในใจของคุณต่อพระเจ้าเป็นเช่นไร สิ่งใดที่เหนี่ยวรั้งคุณไว้ไม่ให้จงรักภักดีต่อพระเจ้าหมดทั้งใจ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น พระเจ้าทรงอยู่เคียงข้างคุณเสมอ เมื่อคุณพลั้งพลาด พระองค์ก็ทรงพร้อมที่จะสำแดงพระเมตตาแก่คุณ และพระองค์ยังทรงให้คุณค่ากับท่าทีภายในใจของคุณ มากกว่าการกระทำภายนอกของคุณด้วย บ่อเกิดของชีวิตอยู่ที่ใจ ขอให้เราเอาใจใส่รักษาใจของเราไว้ให้ดีนะครับ เรื่องราวของกษัตริย์ทั้งคู่สำแดงแก่เราว่า ทุกเวลาต้องพึ่งพระเจ้าและภักดีสุดจิตใจ ผมขอกล่าวข้อความสำคัญอีกครั้งครับ พระเจ้าทรงสมควรที่จะได้รับความจงรักภักดีหมดทั้งใจ ขอเชิญพี่น้องอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงพระเมตตาและสัตย์ซื่อ ขอบคุณพระองค์ที่ทรงหล่อเลี้ยงชีวิตจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยพระวจนะอันล้ำค่านี้ ขอทรงเสริมกำลังให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อจะได้รับชัยชนะทุกครั้งที่ถูกลองใจ กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอสันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ